ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าโลกใบนี้ไม่มีเสียงหลงเหลืออยู่เลยจะเป็นยังไง เมืองที่เคยพลุกพล่านกลับกลายเป็นเมืองร้างร้านค้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นรถยนต์ที่จอดนิ่งสนิท และถนนหนทางที่ถูกปูทับด้วยทราย เป็นทางยาว เพื่อให้ทุกย่างก้าวของคุณเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในโลกใบนี้ เสียงไม่ใช่แค่คลื่นความถี่แต่มันคือคำสั่งประหาร เพราะทันทีที่คุณทำของหล่นทันทีที่คุณเผลอไอหรือแม้แต่เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พวกมันจะได้ยินและพวกมันจะพุ่งเข้ามาฉีกร่างคุณเป็นชิ้นๆภายในเสี้ยววินาที ครอบครัวแอ็บบอตคือกลุ่มผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่พ่อแม่ และลูกๆอีกสามคน พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายแห่งความเงียบสื่อสารกันด้วยภาษามือกินอาหารด้วยจานกระดาษ และเดินเท้าเปล่าบนพื้นทราย แต่ในโลกที่ความผิดพลาดเพียงนิดเดียวหมายถึงความตาย เด็กน้อยวัยสี่ขวบที่ไร้เดียงสาเผลอหยิบของเล่นชิ้นหนึ่งขึ้นมาของเล่นที่มีถ่าน และมีเสียง วินาทีที่เสียงไซเรนของเล่นดังขึ้นกลางสะพานร้าง ทุกอย่างก็หยุดนิ่ง พ่อและแม่หันขวับไปด้วยความตระหนกสุดขีดแต่ก่อนที่ใครจะทันได้ขยับตัวเงาทะมึนจากป่าข้างทางก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง เสียงกรีดร้องเสียงฉีกกระชาก และความสูญเสียที่เกิดขึ้นในพริบตา นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีใครกล้าส่งเสียง และนี่คือเรื่องราวของ A Quiet Place ครับ เข้าสู่เนื้อเรื่องหลัก หลังจากโศกนาฏกรรมบนสะพานวันนั้น เวลาล่วงเลยมาปีกว่า หรือนับเป็นวันที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากที่โลกถูกรุกรานเราตัดภาพมาที่ชีวิตปัจจุบันของครอบครัวแอ็บบอตพวกเขาอาศัยอยู่ในฟาร์มที่ห่างไกลผู้คนล้อมรอบด้วยป่าเขา แต่อย่าคิดว่ามันคือการพักผ่อนนะครับ เพราะทุกตารางนิ้วของที่นี่ถูกดัดแปลงเพื่อความอยู่รอด ลี ผู้เป็นพ่อพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องครอบครัวเขาติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบฟาร์มสร้างระบบไฟแจ้งเตือนภัย และเปลี่ยนโรงนาให้กลายเป็นป้อมปราการเก็บเสียงแต่สิ่งที่น่าหนักใจที่สุดคือ เอเวอร์ลีน ผู้เป็นแม่ เธอกำลังตั้งท้องครับ ลองคิดดูสิครับในโลกที่ห้ามส่งเสียงดังเด็กทารกที่คลอดออกมาและร้องไห้จ้าจะมีชีวิตรอดได้ยังไง นี่คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังนับถอยหลัง นอกจากความกลัวภายนอกแล้วบาดแผลในใจของครอบครัวนี้ก็ลึกไม่แพ้กัน เรแกน ลูกสาวคนโตหูหนวกตั้งแต่กำเนิดเธอโทษตัวเองมาตลอดว่า เป็นต้นเหตุทำให้น้องชายคนเล็กตายในวันนั้น เพราะเธอเป็นคนยื่นของเล่นชิ้นนั้นให้น้องเองความรู้สึกผิดนี้ทำให้เธอกลายเป็นเด็กเก็บตัวและเข้าใจผิดว่าพ่อไม่รักเธอเพราะพ่อมักจะห้ามไม่ให้เธอไปไหนมาไหน หรือแม้แต่พยายามซ่อมเครื่องช่วยฟังให้เธอเธอก็มองว่าพ่อแค่อยากแก้ไขข้อบกพร่องของเธอไม่ใช่เพราะความรัก ชีวิตประจำวันของพวกเขาดำเนินไปอย่างระมัดระวังสุดขีดตอนกินข้าวเย็นทุกคนนั่งล้อมวงกันเงียบกริบภาชนะทุกอย่างต้องไม่กระทบกันวันหนึ่งขณะที่เล่นเกมเศรษฐีกันอยู่ มากัส ลูกชายคนรองเผลอทำตะเกียงน้ำมันตกพื้น เพลง ไฟลุกพรึบ ทุกคนสะดุ้งสุดตัวไม่ใช่เพราะกลัวไฟไม่แต่กลัวเสียงที่ดังขึ้น ลีรีบพุ่งไปดับไฟอย่างรวดเร็วทุกคนยืนนิ่งกลั้นหายใจ รอคอยมัจจุราช แต่โชคดีที่ครั้งนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเพราะเสียงลมเสียงฝนข้างนอกช่วยกลบเกลื่อนไว้ ลีพามาร์กัสออกไปหาปลาที่แม่น้ำเพื่อสอนลูกชายให้รู้จักการใช้ชีวิตลีสอนว่า เสียงเล็กๆจะปลอดภัยถ้ามีเสียงที่ดังกว่ากลบมันไว้ เขาพามาร์กัสไปที่น้ำตกขนาดใหญ่เสียงน้ำตกที่ดังกึกก้องทำให้พวกเขาสามารถตะโกนคุยกันได้เป็นครั้งแรกในรอบปีที่มาร์กัสได้ส่งเสียงออกมาจริงๆมาร์กัสถามพ่อด้วยความสงสัยว่าพ่อโทษพี่เรแกนเรื่องน้องเล็กหรือเปล่า ลีตอบทันทีว่าไม่มันเป็นอุบัติเหตุแต่มาร์กัสบอกสวนกลับไปว่าถ้าพ่อยังรักพี่พ่อควรจะบอกเธอนะ ในขณะที่พ่อลูกออกไปข้างนอกเอเวอร์ลีนอยู่บ้านคนเดียวเธอกำลังแบกถุงผ้าใส่เสื้อผ้าเพื่อเอาไปซักระหว่างเดินขึ้นบันไดจากห้องใต้ดินถุงผ้าเกี่ยวเข้ากับตะปูตัวหนึ่งที่โผล่ออกมาจากขั้นบันไดเธอออกแรงดึงจนถุงหลุดแต่ตะปูตัวนั้นมันถูกดึงจนตั้งเดขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะเป็นกับดักมรณะ และแล้วสิ่งที่ทุกคนกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นก่อนกำหนดเอเวอร์ลินเจ็บท้องคลอดลูก น้ำคร่ำแตกไหลนองพื้นเธอรู้ตัวว่าเหลือเวลาไม่มากเธอพยายามเดินลงไปชั้นใต้ดินเพื่อเตรียมตัวแต่จังหวะนั้นเองเท้าเปล่าของเธอเหยียบลงไปบนตะปูตัวนั้นเต็มแรง ชึกตะปูแทงทะลุฝ่าเท้าความเจ็บปวดแล่นพล่านจนเธอเผลอทำกรอบรูปในมือหล่นกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น เสียงนั้นเรียกแขกทันทีครับ เอเวอร์ลินกลั้นเสียงร้องด้วยความทรมานเธอรีบเปิดสวิตช์ไฟสีแดงรอบบ้านซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าอันตรายก่อนจะพยายามพาตัวเองหนีเพราะเธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของมันเข้ามาในบ้านแล้ว ตัดภาพมาที่ลีและมาร์กัสที่กำลังเดินกลับบ้านพวกเขาเห็นไฟสีแดงสว่างว่าไปทั่วฟาร์มลีรู้ทันทีว่า หายนะมาเยือนแล้วเขารีบวิ่งสุดชีวิตเพื่อกลับไปช่วยภรรยาแต่ก่อนไปเขาสั่งมาร์กัสให้จุดพลุเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ กลับมาในบ้านเอเวอร์ลินต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการคลอดลูกและความกลัวสุดขีดเมื่อสัตว์ประหลาดตัวนั้นเดินเข้ามาในห้องมันเดินผ่านหน้าเธอไปเพียงไม่กี่นิ้ว หูของมันขยับไปมาเพื่อจับคลื่นเสียงเอเวอร์ลีนต้องกลั้นหายใจปิดปากแน่น ทั้งที่มดลูกกำลังบีบตัวอย่างรุนแรง วินาทีที่เธอทนไม่ไหวและกำลังจะกรีดร้องออกมาปังเสียงพลุไฟจากมากัสดังสนั่นหวั่นไหวบนท้องฟ้าสัตว์ประหลาดตกใจและพุ่งออกไปหาต้นเสียงทันทีเอเวอร์ลีนใช้จังหวะนี้กรีดร้องออกมาสุดเสียงพร้อมกับทารกน้อยที่คลอดออกมาพอดี ลีวิ่งฝ่าดงเข้ามาในบ้านเขาเจอภรรยาและลูกน้อยปลอดภัยอยู่ในอ่างอาบน้ำที่ปูด้วยฟูกหนาเขาพาพวกเธอลงไปหลบในห้องเก็บเสียงใต้ดินที่เตรียมไว้ที่นั่นมีกล่องไม้บุฟฟองน้ำพร้อมถังออกซิเจนสำหรับทารกเพื่อให้เด็กร้องไห้ได้โดยไม่มีเสียงลอดออกไป แต่เรื่องยังไม่จบครับเพราะลูกๆอีกสองคนยังอยู่ข้างนอก เรแกนที่หนีออกจากบ้านไปที่หลุมศพน้องชายเห็นพลุไฟและรีบวิ่งกลับมาเจอกับมากัสทั้งสองคนปีนขึ้นไปหลบอยู่บนยอดไซโลเก็บข้าวโพดจุดที่สูงที่สุดเพื่อความปลอดภัย แต่พวกมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งกำลังปีนขึ้นมาหาพวกเขามากัสพลาดตกลงไปในไซโลข้าวโพดจำนวนมหาศาลดูดรังเขาลงไปเหมือนทรายดูดเรแกนกระโดดตามลงไปช่วยทั้งคู่จมลงไปในกองข้าวโพดท่ามกลางความมืดมิดและเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดที่เข้ามาในไซโลได้แล้ว ในจังหวะนรกนั้นเองเรแกนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างทุกครั้งที่สัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้เครื่องช่วยฟังของเธอจะส่งเสียงวีดแหลมสูงออกมาและเจ้าสัตว์ประหลาดดูเหมือนจะทรมานกับเสียงนี้มากมันกรีดร้องและถอยหนีเรแกนกับมาร์กัสรอดมาได้หวุดหวิดและรีบหนีออกจากไซโลไปที่รถกระบะเก่าๆลีตามมาเจอลูกๆที่รถกระบะแต่สถานการณ์เลวร้ายลงเมื่อสัตว์ประหลาดตามมาทันมันพุ่งเข้าโจมตีรถกระบะอย่างบ้าคลั่งลีบาดเจ็บสาหัสเขาเห็นลูกๆสั่นกลัวอยู่ในรถและรู้ดีว่าเขาไม่มีทางพาทุกคนหนีไปได้พร้อมกัน ลีมองหน้าเรแกนลูกสาวที่เขาไม่เคยบอกรักเธอให้ชัดเจนเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาใช้ภาษามือส่งข้อความสุดท้ายถึงเธอพ่อรักลูกเสมอ จากนั้นลีตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญที่สุดเขาตะโกนร้องออกมาสุดเสียงเพื่อล่อให้สัตว์ประหลาดหันมาสนใจเขา สัตว์ประหลาดพุ่งเข้าใส่ลีและสังหารเขาต่อหน้าต่อตาลูกๆเป็นการเสียสละชีวิตเพื่อให้ลูกๆมีโอกาสขับรถหนีกลับไปหาแม่ที่บ้าน ตัดกลับมาที่บ้านความเศร้าโศกเสียใจไม่มีเวลาให้ได้สัมผัสเพราะสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันตามรถกระบะมาถึงบ้านแล้วมันบุกเข้ามาในห้องใต้ดินที่เอเวอร์ลินเรแกนและมากัสหลบอยู่มันคือจุดจบพวกเขาไม่มีทางหนีแล้ว แต่ตอนนั้นเองเรแกนนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในไซโลเธอเห็นเครื่องช่วยฟังและชุดขยายเสียงวิทยุที่พ่อทิ้งไว้บนโต๊ะทำงานเธอเข้าใจแล้วว่าพ่อพยายามซ่อมมันเพื่อเธอมาตลอดและเสียงคลื่นความถี่สูงนี่แหละคืออาวุธลับ เรแกนเปิดสวิตช์เครื่องช่วยฟังและเอาไปจ่อกับไมโครโฟนเสียงวีดแหลมสูงถูกขยายผ่านลำโพงดังสนั่นห้องสัตว์ประหลาดดิ้นทุรนทุรายเกราะที่หัวของมันเปิดออกเพราะทนเสียงไม่ไหวเผยให้เห็นเนื้อเยื่ออ่อนๆภายใน เอเวอร์ลินไม่รอช้าเธอยกปืนลูกซองขึ้นมาเล็งไปที่จุดอ่อนนั้นเปรี้ยงหัวของสัตว์ประหลาดระเบิดกระจุย ความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นความเงียบของผู้ชนะพวกเขาค้นพบวิธีฆ่าพวกมันแล้ว เอเวอร์ลินมองไปที่จอมอนิเตอร์กล้องวงจรปิดเธอเห็นสัตว์ประหลาดอีกสองถึงสามตัวกำลังวิ่งตรงมาที่บ้านเพราะเสียงปืนแทนที่จะหวาดกลัวเอเวอร์ลินสบตากับเรแกนเรแกนเร่งระดับเสียงไมโครโฟนจนสุดส่วนเอเวอร์ลินเธอกระชากลำกล้องปืนลูกซองเตรียมพร้อม ภาพตัดจบลงตรงนี้ครับพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าจากนี้ไปมนุษย์จะไม่ใช่ผู้ถูกล่าอีกต่อไปแต่จะเป็นฝ่ายล่าพวกมันคืนบ้าง A Quiet Place ไม่ได้สอนแค่เรื่องการเอาตัวรอดแต่สอนให้เรารู้ว่าพลังของความรักในครอบครัวนั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนพ่อที่ยอมตายเพื่อลูกแม่ที่สู้ยิบตาเพื่อปกป้องชีวิตใหม่และพี่สาวที่เรียนรู้จะให้อภัยตัวเองในโลกที่ไร้เสียงการกระทำของพวกเขาดังกว่าคำพูดใดๆเสมอครับ